สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอย วี ไอ พี นะครับ หวยฮานอยผมลงไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นของ วี ไอ พี วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็คือเย็นนี้นะ เย็นนี้นะครับ มืดๆหน่อยนะฮะ เวลาที่แน่นอนผมไม่แน่ใจนะฮะ ทุ่มสองทุ่มประมาณนี้นะครับ ผมคิดให้เมื่อวานหลุดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เมื่อวานไม่เข้านะฮะ ก็มีทั้งสูตรครับ มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับ ปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ให้เราดูแนวโน้มเป็นหลักว่าเลขไหนควรจะเอาไปซื้อให้ได้ก็พอนะครับ แล้วก็เอาไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่าเลขที่เรามีอยู่ในใจนะครับ หลักสิบผมคิดสองสูตรนะครับ มันเข้าเลขเด่นก็คือเป็นเลขแปดนะครับ ถ้าดูตามนี้นะฮะ นี่นะครับ ไม้บรรทัดพุ่งไปชนเลขแปดเลยครับ อันนี้เป็น เป็นการหาเลขเด่นที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการดูนะครับ พวกสูตรไม่ต้องสนใจครับ ผมคิดเลขให้ในดูเลขก็พอนะฮะ คนที่ไม่ไม่ไม่ชอบคำนวณนะครับ ถ้าเอาไม้บรรทัดทาบเห็นไหมครับ มันจะพุ่งชนเลขแปดฮะ นี่นะครับ และอาจจะวกกลับมาเลขศูนย์นะครับ อันนี้คือหลักการดูนะครับ ส่วนอันนี้ก็แนวเดียวกันเลยครับ พุ่งชนเลขสี่ครับ แล้วก็วกกลับมาเลขแปด ดังนั้นหลักสิบสองสูตรมันชนกันที่เลขแปดนะครับ เนี่ยครับผมโยงไปให้นี่นะครับ ก็คือเลขแปดเด่นสุด ตัวนี้นะครับ หลักสิบผมให้แปดเด่นสุด แล้วก็เลขสี่รองลงไปนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ให้เป็นตัวตัวรองนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์สอง นี้นะฮะ เป็นตัว เป็นตัวสำรองครับ แม่นน้อยกว่าเลขเด่นนะฮะ ส่วนหลักหน่วยผมก็คิดสองสูตรนะครับ อันนี้ครับมันมีวิธีดูนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าทิศทางมันมันจากตัวนี้มันพุ่งไปทางนี้ มันควรจะไปทางสองนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรแน่นอน มันมันไม่เหมือนแบบนี้นะครับ แบบนี้มันมีสองช่วงนะครับ จากหกไปหนึ่ง จากหนึ่งไปศูนย์ แบบนี้มันมีแนวของมันนะครับ ตัวนี้เราเดาได้แปดเนี่ยน่าจะแม่นกว่า แต่ถ้าแบบนี้นะครับ มันมีแค่ช่วงเดียวนะครับ หนึ่งไปเจ็ด มันอาจจะวกกลับมาห้าก็ได้นะครับ หรือขึ้นไปสี่ก็ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการดูที่ ที่อาจจะไม่มีใครบอกหรือว่าไม่มีใครสอนนะครับ ผมแนะนำให้ผมไม่หวงความรู้นะครับ ทำให้ ทำไมผมให้เลขเด่นฝั่งนี้ทำไมไม่ให้เลขสองนะครับ เพราะว่าเลขห้าเป็นเลขประจำวันของวันเสาร์นะครับหนึ่งห้าแปดนะฮะ อย่างเงี้ยครับมันเป็นเลขสำรองก็จริงแต่หนึ่งมันเป็นเลขประจำวันมันมีโอกาสออกมากกว่านะครับ โดยปกติ แต่ผมก็ดูทั้งสูตรดูทั้ง องค์ประกอบอื่นๆนะครับ หลักหน่วยได้สอง สี่ ห้านะครับส่วนหลักหน่วยอันนี้ได้สอง สาม เจ็ดอ่ามีเลขชนคือเลขสองนะครับเลขสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นนะครับ เจ็ดมันพุ่งเข้ามา มันไปต่อ มันไปต่อไม่ได้ครับเพราะว่าสูตรเราคิดได้เท่านี้นะฮะ ก็พุ่งขึ้นไปข้างบนแทนนะครับ แล้วก็อาจจะวกกลับมา เป็นสามก็ได้นะฮะ ส่วนเจ็ดก็ความแม่นก็จะน้อยกว่าสองและสามนะครับ แต่ที่สำคัญคือมันชนมันชนนะครับเลขสองชนเลขสองเด่นสูตรนี้เลขสองรองสูตรนี้นะครับ ก็ สรุปก็คือหลักสิบ เด่นแปดเด่นแปดกับสี่นะครับ หลักหน่วยเด่นสอง ส่วนสามเนี่ยครับสอง สาม อันนี้สอง สี่เห็นไหมครับมันอยู่ใกล้เคียงกันมากเลยผมก็เลยให้ติดกันไปเลยครับ ห้าแล้วก็สอง สาม สี่เห็นไหมครับก็ผมเน้นให้สองเลขถ้าใครชอบเลขสามหรือเลขสี่ก็ เอาเลขนั้นไปซื้อนะครับผมจับให้ เท่านี้นะครับฮานอย VIP ใครชอบเลขไหนก็ ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ถ้าให้ดีก็ดูหวยไทยหวยรัฐบาลไทยที่ออกเย็นวันนี้ก่อนนะครับว่ามันแนวโน้มมันไปทางเลขอะไรฮะ ก็มีโอกาสที่จะ คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่ใกล้เคียงกว่านะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ